ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะ ไว้ทักทายกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่าน บ้านชั้นเดียวนะคะ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยว ถนนหน้าบ้านนะคะ เป็นถนนคอนกรีตในชุมชนค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ มีที่จอดรถกว้างๆค่ะ สามารถจอดได้หลายคันค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาเพียง 990,000 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อที่ขนาด 100 ตารางวานะคะ ทุกท่านแถมแอร์ให้ 2 เครื่องนะคะ ซื้อไปรีโนเวทได้ค่ะทุกท่าน รีโนเวทแล้วก็จะสวยนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ 990,000 บาท อยู่ที่บ้านพรสวรรค์ร่มเกล้า ซอย 10 แยก 5 เทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อผู้ขายเพื่อนัดหมายเข้าชมกันได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ หรือว่า จะติดต่อผ่าน ID Line ก็มี ID Line ผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเหมือนกัน ในวันนี้นะคะ JK โนขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของแปลงนี้นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ